ประเทศ ทิเบต ประเทศทิเบตนี่กรุงลาสา เป็นเมืองหลวง ดาไลลามะ เป็นพระเจ้าแผ่นดิน เป็นสังฆราชด้วยเป็นพระเจ้าแผ่นดินด้วยปกครองประชาชนด้วยปกครองพระสงฆ์องค์เจ้าด้วย ผู้ชายของประเทศทิเบต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบวช นอกจากนั้นอารามแห่งแห่งอารามโปตระที่กรุงลาสานี่ใหญ่มากใหญ่กว่าพระเจดีย์ของเราเนี่ย เสาหุ้มด้วยทองคำ หลังคาเนี่ยมุงด้วยกระเบื้องเคลือบทองคำ แต่เสร็จแล้วศาสนาในทิเบตก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ โค่นล้มกระจุยกระจายเมื่อลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาเมื่อจีนเข้ายึดครอง ศาสนธรรม ศาสนพิธีทางทิเบตที่เป็นพุทธศาสนานั้น ไม่ได้มีอะไรมาก ขอให้ทุกคนได้สวดคาถา ธารณีน้อยๆชาวทิเบตนั้นจะต้องมีลูกประคำนับ วันวันตื่นขึ้นให้สวดคาถาโอมณีปฐเมหุมโอมณีปฐเมหุมโอมณีปฐเมหุม มณีแปลว่าแก้วรัตนะอันประเสริฐ ปัทมะคือดอกบัวอันเกิดแล้วในดอกบัวคือพระธรรมอันประเสริฐ จงคุ้มครองผองไพรผู้ใดสามารถสวดได้วันละร้อยแปดคาบหรือสวดให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน คาบบุคคลนั้นจะอยู่ยงคงกระพันชาตรีตายแล้วไม่ต้องตกนรกขึ้นสวรรค์นี่เขาสอนกันเพียงแค่นี้ ชาวทิเบตก็เรียนเพียงแค่นี้ ไม่ได้เอาศาสนธรรม ที่เป็นแก่นแท้หลักธรรมอันจะนำออกเสียจากทุกแก้ปัญหาในชีวิตในครอบครัวในสังคมมาสอนกัน พอทหารชาวจีนเข้ามายกทัพเข้ามา ทหารทิเบต มือขวาถือปืน มือซ้ายชักลูกประคำโอมณีปฐเมหุมโอมณีปฐเมหุม วันเดียวเท่านั้น ทิเบตก็ต้องโค่นล้มสลายแตกกระจัดกระจายศาสนาพังทลายบ้านเมืองล้มละลาย ส่งเสริมศาสนากันอย่างไร